สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน kyoto shi cafe สาขาลพบุรีนะคะ ทางร้านจะตกแต่งออกแนวญี่ปุ่นมินิมอลค่ะ ร้านจะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง หนึ่งทุ่มนะคะ ร้านนี้สามารถพาน้องหมามาถ่ายรูปด้านนอกได้ค่ะ เราจะพามาดูบรรยากาศรอบๆร้านนะคะ มีมุมถ่ายรูปสวยๆ น่ารักน่ารัก ให้ feel ญี่ปุ่นสุดๆไปเลยค่ะ เราจะพาไปดูข้างในร้านกันนะคะ ไปกันเลย นี่ก็จะเป็นประตูทางเข้าร้านนะคะ เมื่อเปิดประตูเข้าไปก็จะเจอเป็นเคาน์เตอร์นะคะ สามารถสั่งเมนูอาหารเมนูเครื่องดื่มได้เลยค่ะ เราจะพามาดูบรรยากาศภายในร้านกันนะคะ มีมุมถ่ายรูปสวยๆ น่ารักน่ารัก นี่ก็จะเป็นเมนูของทางร้านนะคะ มีทั้งเครื่องดื่ม ของหวาน และยังมีของคาว ให้เราเลือกสั่งมากมาย signature ของทางร้านก็จะเป็นโดนัทนะคะ
Excuse me, Bruce, you better wait here. I'll be back in ten minutes.
Ten minutes is a long time to be away from
นี่ก็จะเป็นเมนูเครื่องดื่มที่พวกเราสั่งกันนะคะ มาเที่ยวตามกันได้นะคะทุกคน บ๊ายบาย